ตบเลยกระโดดตบเลย
แค่น้ำฟ้าจะชนหน้าอกต้องปั๊มขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนเนี้ย เริ่มเขินแล้วเขินพวกพี่อะแหละ
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ไอ้ที่ซ้อมเมื่อกี้ก็
การเข้าใกล้เลย
ไม่ได้อยู่ในบทไม่ได้อยู่ในบททำเองอยากได้
จบเรื่องเลยไม่ค่อยรอแล้ว
บ้าไม่กี่เบา
น้องอะจำเอาไว้ถ้าน้องมีแฟนแล้วน้องโดนแบบเนี้ยน้องจะนึกถึงพี่ แล้วให้บอกแฟนด้วยว่าพี่แหละคือคนแรก
ทำหน้าไม่ถูกเลยทีนี้